ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีการใช้งานสำหรับร้านค้าว่านอกจากสร้างร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้านเนี่ยจะใช้เมนูไหนบ้างนะคะแล้วร้านเนี่ยจะมีเมนูไหนนะคะในการเข้าใช้งานบน Nex Gen Commerce บ้างนั่นเอง โดยวิธีนะคะการเข้าหลังร้านนะคะ คลิกเข้าไปที่ User ขวามือด้านบนเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นคำว่าร้านค้าเรากดเข้าไปที่คำว่าร้านค้าได้เลย จะมีชื่อร้านของเราขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกชื่อร้านของเราได้เลย และระบบก็จะพาเข้าสู่หลังร้านค้านั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะสำหรับร้านค้าก็คือเมนูรายการสินค้านั่นเอง เมนูนี้นะคะเราจะมีไว้ให้กับทางร้านค้ามาเพิ่มสินค้าที่เราจะขายบน Nex Gen Commerce นั่นเองค่ะ โดยวิธีการเพิ่มสินค้านะคะ ร้านก็สามารถดูได้ที่ขวามือด้านบน จะมีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มนั่นเอง โดยวิธีการเพิ่มเราจะมีให้อยู่ สอง วิธี วิธีแรกก็คือวิธีการเพิ่มสินค้าผ่านไฟล์ Excel นั่นเองค่ะ สามารถคลิกที่ปุ่มแรกได้เลยก็คือดาวน์โหลดตัวอย่างนะคะ ไฟล์ Excel ออกมาค่ะ ถ้าร้านดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ไฟล์ Excel เมื่อเปิดไฟล์ Excel แล้วเนี่ยนะคะ ระบบก็จะบอกให้ว่าแต่ละคอลัมน์ร้านจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้าง มาเริ่มต้นกันด้วยคอลัมน์แรกเลย ก็คือรหัสสินค้าหรือว่า เอส เค ยู ของสินค้าเรานั่นเอง คอลัมน์ที่สองนะคะก็คือชื่อสินค้าค่ะ คอลัมน์ต่อไปก็คือหมวดหมู่ของสินค้าเรานะคะ คอลัมน์ต่อไปค่ะก็คือหน่วยของสินค้าเรานั่นเองค่ะ คอลัมน์ต่อมานะคะก็คือคอลัมน์ภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง เราจะให้เลือกนะว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมีภาษีหรือเปล่านั่นเองนะคะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้รับการยกเว้น แวต ค่ะ คอลัมน์ต่อไปก็คือรายละเอียดของสินค้าหรือว่า detail ของสินค้าเรานั่นเอง ร้านก็สามารถกรอกข้อมูลมาในไฟล์ Excel ได้เลย คอลัมน์ต่อไปค่ะก็คือคอลัมน์ราคานะคะหรือว่าราคาขายของสินค้าเรานั่นเอง เราสามารถกรอกราคามาได้เลยนะคะว่าเราจะขายสินค้าชิ้นนี้กี่บาทนั่นเองค่ะ คอลัมน์ต่อไปจะเป็นคอลัมน์ที่เราจะถามร้านค้าว่าสินค้าชิ้นนี้ราคาที่กรอกมานี้รวม แวต แล้วหรือยังนั่นเองค่ะ ร้านก็สามารถเลือกใส่ข้อมูลมาได้เลย คอลัมน์ต่อไปก็คือจำนวนสินค้าพร้อมขายนั่นเอง หรือว่าสินค้าคงคลังของเรา ร้านสามารถกรอกจำนวนสต็อกมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการจัดส่งนะคะ ตรงนี้ร้านก็สามารถกรอกความสูง ความกว้าง ความยาว และน้ำหนักของสินค้าของเรามาได้เลยนะคะ ข้อมูลตรงนี้เราก็จะไปคำนวณค่าจัดส่งให้นั่นเอง คอลัมน์ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพ ถ้าหากว่าเรามีรูปภาพสินค้าก็สามารถใส่ลิงก์รูปภาพมาในไฟล์ได้เลยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำไฟล์ Excel ตรงนี้ค่ะ ไปอัปโหลดขึ้นระบบโดยปุ่มตรงกลางนะคะ อัปโหลดไฟล์ Excel นั่นเอง ร้านสามารถกดอัปโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ Excel ที่เรากรอกไปเมื่อกี้เข้าสู่ระบบได้เลย วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะคะ โดยการเพิ่มสินค้าโดยไฟล์ Excel ส่วนวิธีที่สองค่ะ ถ้าร้านไม่สะดวกใช้ไฟล์ Excel เราสามารถเพิ่มที่หน้าระบบ Nex Gen ได้เลยนะคะ โดยสามารถคลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวระบบก็จะออโต้ข้อมูลในส่วนที่ร้านค้าจะต้องกรอกในการเพิ่มสินค้านั่นเอง ข้อมูลแรกนะคะก็คือรหัสสินค้าค่ะ เอส เค ยู ของสินค้าเรานั่นเอง ข้อมูลต่อมานะคะก็คือชื่อสินค้าตรงนี้เนี่ยระบุได้ทั้งชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลย ต่อมาค่ะจะเป็นหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ใหญ่หมวดหมู่ย่อยก็สามารถเลือกให้ตรงกับสินค้าเราได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบรนด์ ตรงนี้เนี่ยเรามีให้ร้านสามารถพิมพ์ชื่อแบรนด์ของตัวเองเพิ่มเติมได้ด้วย ถ้าไม่มีให้เลือก default ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกัน ตรงนี้เรามีให้ร้านเนี่ยสามารถใส่ชื่อตัวแทนจำหน่ายได้เลย แต่ถ้าไม่มีให้เลือก default ได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นจำนวนหน่วยนับของสินค้าเรานั่นเอง สามารถใส่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเป็นกล่องนะคะ ระบุจำนวนหน่วยนับได้เลย เลื่อนลงมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของสถานะข้อความหรือว่าป้ายติดแท็กให้กับสินค้าเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่สินค้า recommend ก็สามารถเลือกติดป้ายให้กับสินค้าเราได้เลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดสินค้า ตรงนี้เนี่ยร้านก็สามารถใส่ได้เลยว่าจะใส่รายละเอียดสินค้าสั้นหรือว่ายาว ถ้ารายละเอียดสินค้าเรายาวแนะนำว่าให้กรอกทั้งกล่องด้านล่างตรงนี้ได้เลย นอกจากนี้นะคะเรายังมีให้ร้านเนี่ยเลือกได้ด้วยว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมี แวต หรือเปล่านะคะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือได้รับการยกเว้น แวต นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อมูลแรกในการเพิ่มสินค้าไปต่อกันข้อมูลส่วนที่สองค่ะ ก็คือรายละเอียดของสินค้าเรานั่นเอง อันแรกเลยเราจะเห็นคำว่าปุ่มเพิ่มรายละเอียดสินค้า ถ้าเรากดเปิดตรงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือการที่สินค้าของเรามีตัวเลือกนั่นเอง เช่นอาจจะเป็นตัวเลือกสีหรือว่าตัวเลือกไซส์ เราสามารถเปิดปุ่มรายละเอียดสินค้าได้เลย และใส่ชื่อลักษณะค่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะคะ เช่นนะตัวเลือกสีนั่นเอง เราก็ใส่คำว่าสีเข้าไปในชื่อลักษณะได้เลย ในส่วนของตัวเลือกนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวเลือกสีขาว ตัวเลือกสีดำ และตัวเลือกสีอื่นๆที่ร้านมีได้เลยค่ะ เมื่อใส่ชื่อตัวเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างก็สามารถใส่รูปภาพของแต่ละตัวเลือกได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เรายังสามารถใส่สต็อกค่ะ ว่าแต่ละตัวเลือกของเรา แต่ละสีของเราเนี่ยสต็อกเป็นเท่าไหร่ได้นั่นเอง ตัวอย่างนะ สีขาวและสีดำเราขายราคาไม่เท่ากัน ร้านก็สามารถกดราคาเท่ากันทุกชิ้นออกได้เลย เรานะคะจะมีให้กรอกราคาเฉพาะของสีขาวและราคาเฉพาะของสีดำได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างสินค้าที่มีตัวเลือก ถ้าสินค้าเราไม่มีตัวเลือกเราก็ปิดปุ่มเพิ่มรายละเอียดสินค้าได้เลยค่ะ ระบบก็จะให้กรอกจำนวนสต็อกของสินค้าชิ้นนั้นๆได้เลยว่าปัจจุบันสต็อกพร้อมขายเนี่ยมีกี่ชิ้น และนอกจากนี้เรายังมี Pre-order ให้กรอกได้อีกด้วย ถ้าร้านบอกว่าร้านไม่มี Pre-order ค่ะ ช่องหลังนะคะ เราก็กรอกเป็นสต็อกพร้อมขายเหมือนกับช่องแรกได้เลยค่ะ แต่ถ้าร้านบอกว่าร้านมี Pre-order นะคะ สินค้าพร้อมขายและ Pre-order เราสามารถบวกจำนวน Pre-order เข้าไปกับสินค้าพร้อมขายได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เกี่ยวกับการจัดส่งหรือว่าค่าขนส่งนั่นเอง ตรงนี้นะคะเราจะมีให้ร้านเนี่ยกรอกขนาดพัสดุที่ใช้จัดส่งของสินค้านั้นๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นความกว้าง ความยาว ความสูง และน้ำหนักนะคะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เราจะนำไปให้ขนส่งคำนวณเป็นค่าขนส่งมาให้นั่นเองค่ะ ข้อมูลต่อมาก็คือราคาค่ะ เราจะให้ร้านนะใส่ว่าราคาของสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นั่นเอง ร้านสามารถกรอกราคาได้เลย และก็จะให้ใส่ราคาที่ลดแล้วได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าร้านเนี่ยมีราคาที่ลดแล้ว ตอนที่สินค้าไปโชว์ เราจะมีการคำนวณส่วนลดให้ด้วยว่าลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง แต่ว่าถ้าร้านนะคะไม่มีราคาที่ลดแล้วก็สามารถใส่ราคาทั้งสองช่องนี้เป็นราคาที่เท่ากันได้เลยนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการกำหนดขนาดคำสั่งซื้อนะคะ ที่ร้านเนี่ยสามารถกำหนดได้ด้วยว่าขั้นต่ำนะคะของการซื้อสินค้าชิ้นนี้เนี่ยต้องขั้นต่ำกี่ชิ้น และสูงสุดได้กี่ชิ้นนั่นเอง ส่วนสุดท้ายค่ะในการเพิ่มสินค้าก็คือรูปภาพ นอกจากรูปภาพนะคะ เรายังให้ใส่ลิงก์วิดีโอได้อีกด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นลิงก์ YouTube เท่านั้นนะคะ ในส่วนของรูปภาพก็สามารถใส่ได้ หก รูปภาพนะคะ จะมีขนาดบอกอยู่ตามด้านล่างนั่นเองค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้านสามารถกดบันทึกได้เลย เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะ create สินค้าให้ไปโชว์ที่หน้า store ของร้านค้านั่นเองค่ะ